ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยาวเลยยาวเลยมนเลย
อุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าจะขออัญเชิญคุณพระเวสนะเป็นเสียงผู้ชายว่าอย่างนี้
ไหลไปเลย
นับแต่ราชาเจ้าเหนือหัวพระเวทพระเขาเขตฟ้ากวงชาวบ้านก็ง่วมเหงา งัวควายพร้อมปลายเขาทุกหมู หมูและเป็ดไก่พร้อมกินห้ำหน่อยกะบ่หลายเพราะเขาทุกข์ยากหาย ให้หำเฮหาหา แสนอะไรน้ำพระองค์อยู่ยังคืนฝนแกง กับทั้งฝนกะหิ่งเมฆผ้ากะเป็นเปล่า ขอให้พระบาทขอให้พระบาท เท้าเจ้าเมืองโปรดดอกไผ่เมืองแต่ถอนก็ขาเชื้อ ขาน้อย ต่อไปลำดับเป็นเสียงพระเวท บอกว่า เฮามันคนถอยอายชาติชั่วอับปีเจ้าสีพี่พากันทั้งทั่วเมืองเปิดทวนนะ ต่างกะรวนเอินดาวาจังให้มีอีหยังกะให้คนท่านทอดนกมดเกียงอะ จนว่าพัง จนว่าพระข้างแห่งบ่มีเงินสิค้างไทยพระเวทคน ถอยหายสิเอาไว้เฮ็ดอีหยัง เมื่อสาเฮาบ่เมื่อน้ำหลอกเฮาบ่เมื่อน้ำดอกเจ้า
เชิญแล้ว ฝากคำเมืองได้ประชาชน ตายแล้วนี่แห้งแล้งหลาย
ต่อไปเป็นเสียงผู้หญิง ผู้ขานบบาทไทยองค์เอกหน้าโถ ขออยากโปรดทางหุ่นเคียงคุ้งให้ผู้ขา ข้าผู้น้อยคนคืบดอกปัญญาอุปมาคือควายแล้วแต่คนสิดึงทื่น
บอกไปตองบอกไปตองเอาละยาวเลยยาวเลย
สีภาพ ไปใต้ไปเหนือก็แล้วแต่ขั้นบ่ไปแท้แท้พัดเอาแส่ดอกใส่หลังขอพระองค์จงตั้งจิตโพดดอกกูนา
ใส่เข้าไป
เมื่อพระราชไทย เมืองให้หายห่อนพระเอ๋ยขอเชิญข้าน้อยขอเชิญดอกข้าน้อย
ยาวเลยยาวเลย นั่นละนั่นละยาวไปยาวไปเลย
ต่อไปเป็นเสียงนางมาที่
เอามาที่ตกมาที่ตก
อย่ามากวนเฮาถอน เฮาทั้งสองมันคนถอยกว่าไฟน้อยสั่งไปบ่อยากเห็น เฮาเคยขออยู่แล้ว
นั่นแหละ
วก็ยังไล่เฮาหนี
แมนแมนแมน
เฮาบ่มีแนวดีก็จังหนีดอกมาพี
เออ่นั่นแหละนั่นแหละ
คันเฮาหนีมาแล้วก็ยังตามดอกมาอีก
งามเลย
คันไล่หนีจากนี้ไปสนอยู่ใจ
ไหน้ำไหน้ำ
คันตัวเฮาเมื่อแล้วทั้งเฮาก็สิไล่หนีออก
เออนั่นละ
ข่อยกับนิ้วเนียวเจ้าไล่ข่อยดอกหนีไปพากันเมื่อสาอย่าสิมาลำลีไล่ในข่อย ข่อยบ่เชื่อพวกเจ้าหลอกบ่เมื่อหลอก หรือพระเวทเพิ่นสีเมื่อกะเมื่อสาไฟสีตายอยู่ป่าดอกผู้เดียว
บ่ให้ตายบ่ให้ตายให้ไปเลยเออ บ่ให้ตายอยู่ป่าไปเลย บ่ให้ตายคนเดียวดิมาอย่างไรเลยนี่
หัวไปแล้วเมียก็ไปแล้ว
บ่ให้ตายคนเดียวดินี่
เสียงผู้ใต้ ผู้ข้าน้อยคิดหำน้ำพระองค์ย่านแต่ทรงความทุกข์อยู่ในดอกไผ่กวาง
เอาเทปก่อนเอา
ปวงสัตว์เสือ
อย่าเทปมาอัดขึ้นเสียงดีเลย
เสือสางซองใหญ่ยุงและหินสิกินเจ้าดอกอยู่ไผ่
เออ
พระบาทให้สิทนเวทนาถูกฝูงขาอุกในใจคิดนำพระองค์เจ้า
เออนั่นละ
กับทั้งเหนือหัวเจ้าองค์ฉันใจเจ้า ปูพุทธริยาเจ้ากะมาพร้อมดอกเหียกเชิญ ขั้นสองพระองค์เห็นแก่หนากะเห็นแก่ตาดอกสองหน่วย เห็นแก่ปูญาเจ้าสีมาเว้าเหนียวคอแน่ถอน
ดีเลย
เชิ
เชิญดีเลย
ญดอกข้าน้อยเชิญดอกข้าน้อย
เออ เอาเชิญ เชิญเชิญเชิญ
ต่อไปเสียงพระเวท
เอาพระเวทพระเวทเอาเต็มที่เลยพระเวท
พวกมูเจ้าเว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 ้าว่าวันขอ มีแต่ทางเดียวได้เหนียวขอจีแก้ว แต่ว่าปูญาแล้วคำเดียวกะบ่ปากขั้นซอกข่อยรับปากเจ้าเมื่อแล้วกะไลหนี
บ่อะไรดอกบัดนี้
ข่อยสิไปอยู่ลีสนห่มเฮือนไผ่ข่อยอยู่ในไผ่ขวงกะอยู่ดีดอกบ่มีหอน หรือว่าน้องนางน้อยมาที่ สิกลับตาวกลับไปน้ำมูเจ้ากะเชิญถอนข่อยบ่เมื่อ
ไปทั้งสองไปทั้งสอง
อ้าวเมื่อ
ไปสาพากันไปสาเมื่อสา มาที่สิเมื่อน้ำข้าเจ้ากะเมื่อสา
บ่ได้บ่เมื่อบ่ได้บ่เมื่อ
ข่อยสิอยู่เขาวงกตผู้เดียวดอกไปสาพากันเมื่อสา
บ่ให้อยู่บ่ให้อยู่เขาบ่งกดเชิญเขาเมืองเขามาเอาเนี่ย
นางมาที่ เอ่ย
เขาคิดรีบงกดเบาแล้วให้เขาเมืองเขาหน้าเลย
พญา ใจสถานดอกวันไหว ใจหนึ่งคิดว่าเจ้าสันดอนดอกพระเวท
อ่อนแล้วอ่อนแล้วอ่อนแล้ว
สิหาเหตุก้าวอ้างถึงเรื่องบ่อยากเมื่อ ใจหนึ่งคิดห่วงบ้านเมืองใหญ่ดอกสีพี่
ห่วงห่วงห่วง
ขั้นพระเวทยังสีหนีบ่ตาวคืนดอกเมื่อบ้าน เมืองหลวงกวงมดพญาสืบต่อโตเองเป็นผู้เฒ่าข้องบ้านกะบ่ไหว
แม่นแล้ว
จึงได้ไขพระโอษฐ์จ่าต่อพระเวทดอกสันดอน
นั่นละ
ว่าลูกชายคนดีให้ตาวคืนดอกเมื่อบาน
เอายาวๆกันเลย
เมื่อสืบสร้างเป็นพญาแท่นพอ
แม่น
พ่อนี่เฒ่าแก่แล้วสิคล้องบ้านกะบ่ไหว
แม่นแล้ว
เมื่อนอลูกนอเมื่อนอลูกนอน้อยลาเมื่อบ้านเฮาสานอ พ่อ
เมื่อ
ก็ลอง ละ
ไฟฟ้าประชาราษฎร์ สิตายได้แต่บ่เมื่อนี่
เอาพระเวทไปเห็น
เอา ค่อยบวชมาก่อนไหม
พระเวทเจ้าได้ฟังพอดอกไข่คาน ปานดังมีน้ำตำจิ้มแทงอกเจ้า คิดแล้วความกกเข่าสันชัยพญาพอ ขับไล่หนีจากบ้านอายหนามูประชา ก็เลยปากก้าวตานจ่าต่อองค์ดอกฉันชัย ว่าสมเด็จพระบิดาให้คอยฟังดอกทางนี้ ข้าวขับคอยหนีจากว่าผู้หมู่ประชาที่พอขับหนีจากเมืองสัวสามกะลีบาน แม่นว่าคอยสิวอนวอนก็อยู่ องค์ปู่เจ้าตาใสกะบ่เหลียว
ก็ได้แล้ว
มามือนี้สิเอิ้นตาวดอกกับมือ แสนสิผ้าที่จ่าบ่เสือเลยดอกคำเบา ให้เจ้าเมื่อสาเจ้าองค์ฉันใช่พระเจ้าปู
โอ้ยบ่เมื่อแล้วแต่บ่กลับนำบ่เมื่อแล้ว
ไฟนี่คนสัวซาสีเน่าข้างอยู่ป่าลิงนี่แล้ว
แล้วบ่ได้แล้ว
เมื่อสาพระเจ้าปูข้าหน่อยบ่เมื่อดอก
มาเมื่อแม่เมื่อ
หรือว่านางมาที่ลาหน่อยสิเมื่อกับเขากะเมื่อสา
ที่เราไฟฟ้าประชาราษฎร์มาอย่างหลายเลยนี่เลยนี่ ไปบ่ได้นี่
ต่อไปเสียงนางมัทที
มันที่โศกมันที่โศกเอาเลย
หนูเจอนาน้อยอ่อนนางมัทที จึงได้พาที่ ไปต่อปูตนดอกนี้คอย
นั่นละ
ฝูงขาน้อยคนสัวดอกกาลีมือ อง ปู่ขับหนีจากเมืองบ่เอาน้ำดอกพ่อหน่อย แม่นว่าข่อยสิวันขอหลายเทือปู่หันข้างให้จอยตาหน่อยกะบ่เหลียว มือนี้มาคิดได้สิเอิ้นตาวขึ้นมือ ข่อยนี่เป็นลิงกังข้างสนีดอกในดาวมันมาสมกับเท้าพญาเมืองยศใหญ่ขอให้ปู่แก่นไทยทั้งยาให้ตาวเมื่อ ข่อยบ่สมกษัตริย์ห้องเฮือนสูงเสาพวกขาน้อย
พระเวทบอกไปบ่เมื่อยแน่เลย
น้ำบ่ได้ดอก เมื่อสาปูญาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มีมอนมีมอน
บ่เมื่อยดอกบ่เมื่อยดอก
ยาวไว้ยาวไว้
นั่งพุทธดีบาต่อว่าซั่น ผู้พุทธดี ได้ยินจังสันใจสถานตะวันไหว ปานางบ่ได้นิ่งอยู่ดอกใจไหม
เอ้ยหลายเสียงน้อยแน่นอน
ก็จึงเอ่ยว่าจาปานางมาตีน้อย
เอา ยาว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 เต็มที่เลยมานี่
ตัวเจ้าเวสสันดรลูกแม่ ทั้งมาที่ฟังความทั้งสอนแม่สิจา
ปีนี้
ถ้าลูกเว้าตั้งมันผิด
ฝนดีดอกปีนี้เด้อไฟฟ้าประชาราษฎร์ปีนี้ฝนดีดอก
ของหลัง มันสิเป็นบ้าบัง
ฝนสิเมื่อที่ยังวัน
บาปกรรมน้ำตอง
ห้องอย่างดีเลยนี่
มันสิเป็นบาปของในสงสารดอกกอกาตายตายเกิดจากบ่ได้ พ่อสุบุญ
เสียงแห้งๆเนี่ยฝนมาจะมีแห้ง
เพราะว่าพ่อแม่นั้น
อย่าปล่อยฝนมันคอยเสียงแห้งๆยาวเลยเออนั่นละ
บุญมากก็เหลือหลา ย
เออนั่นละ
ไม่เสียเสือ ตีดอกทั้งเขียน ตีเขียนนั้นอยากให้ลูกเป็นคนดีอยากให้มีความเร็วจังได้ลงมือดอกเขียน การตีเขียนก็จำใจเอาเสียใจ ตีลูกแต่ละครั้งคือเขียนไว้ดอกมโนดอกแม่แล้ว ให้ลูกคิดดอกที่ทวนเรื่องเก่าที่เป็นมาตอนขับลูกหนีพาลา ว่ามันเป็นดอกหยังแท้ ใจจริงแท้มันด่าดอกพ่อแม่ พ่อได้คิดจังสันพ่อเสียวทอเล็บมือ ที่มันเป็นจังสันก็ย้อนบาปตกบาหลังมันแม่ฉันสองอ่อนน้อยเมื่อบานสืบนคร ชาลีน้อยกับแก้วกิ่งดอกกันหาลูกสิไล่ส่ง อาแม่นไผสิมาเลี้ยงปู่ย่าเจ้ากะเท่าแก่ดอกทั้งสองลูกบ่คืนเมื่อน้ำแม่นแม่สิตายดอกเดียวนี้ แม่สิตายดอกเดียวนี้
มันขึ้นตายดิ ก็ไป ก็คิดได้ก็ไปแล้ววะ
นางมาที่ล้มลง อ้วนผุสดีล้มลงแล้ว พระเวสก็เลยวางสิว่า ว่าแล้วพระนางผุสดีก็เป็นล้มลงทั้งพระเวสและมัทที กามาจมลุกขึ้นแล้วรับปากว่าสิกลับมา แต่ ขอพัง ชักกษัตริย์บัดเชิญจากพระเวสท่านว่าแล้วนิมนต์พระเทศ ชักกษัตริย์ เขาไปเชิญพระเวสกับนางมัททีมีดอกไม้คู่พร้อมสองพระองค์กรับขัน สาธุชนขึ้น พากันพร้อมว่าสาธุสาธุ เทศสักกษัตริย์บัดเชิญพ่อพระเทศจบแล้วผู้ที่ขันดอกไม้ก็เอาขันเข้าไปเชิญพระเวสกับนางมัททีดอกทั้งสองพระองค์ก็รับขัน ผู้ ไปทั้งหลายกสาธุขึ้นให้พร้อมกันว่าสามครั้งสาธุ สาธุ สา